เรื่องหนึ่งนะที่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกัน
อ่า
ชื่อเรื่องอะไรนะจำไม่ได้
สูตรเสน่หา
ส่วนอะไรอ๋อ
อ๋อ ฮะ
นะ
ขอบคุณครับ
คนธรรมดานะแต่สามคนที่อยู่ข้างบนนะหล่อแบบไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะ
ขอบคุณครับ
คุณตบมือให้ทั้งสามหนุ่มด้วยฮะ
เรียกว่าหล่อได้โลก ของผมนี่หล่อแบบปกปิด
หล่อแบบปกปิดนะวันนี้เนี่ยไหนๆก็วันวาเลนไทน์นะครับจริงๆเขาบอกว่าอยากจะให้สัมภาษณ์ความรักของสามหนุ่มที่อยู่บนเวทีนะฮะ
อะไรพี่เขาอยู่ไหน
นี่เรามาสัมภาษณ์แฟนคลับดีกว่า นะครับ
อ๋ออยู่นู่น
วันวาเลนไทน์เนี่ยครับผมอยู่นี่ครับเป็นพิธีกรภาคสนามนะครับ
ครับผม ครับ
มาสัมภาษณ์แฟนคลับแล้วว่าเขาอยากบอกอะไรนะครับเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ครับแตกรูเลยครับผม มาเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ พี่พีครับพี่พีครับ
โอ้อะไรครับ
บอกตรงๆตรงๆวันนี้เป็นแฟนคลับใครครับผม
โอ้โห
เป็นแฟนคลับน้องพี แอบกิ๊กน้องก๊อฟ
โอ้โหหลายใจ
รักตาด้วย
ว้าว วันนี้อยากจะบอกอะไรครับในช่วงวันวาเลนไทน์ครับผมกับตรุษจีนเนี่ยบอกอะไรดีๆกับน้องๆทั้งสามคนหน่อย
ก็ถ้าเป็นวันตรุษจีนก็ต้องคำฮิตนี่แหละค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
แล้วการบอกรักสไตล์พี่พีเนี่ยนะครับขอบอกรักสไตล์พี่พีหน่อยครับ
พิธีค่ะพิธี
จัดเลยครับประมุขจัดเลยจัดดีๆจัดแรงๆเลย
ของนุกนะจะมีแบบ ประจำใจเลยว่า
ว่า
รักแล้วเลิกยากยากที่จะเลิก
มันต้องอย่างนี้สิ
รักแล้วเลิกยากยากที่จะเลิก
ให้รู้ไว้ว่าแฟนแก่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ของคนอื่นอยู่ไหนฮะ
ไม่น่าเลยได้ถ้วยเลยเห็น
น้องออฟน้องออฟ
หล่อขั้นเทพ
ตรงนี้เป็นดงน้องออฟหรือเปล่าครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่ะ
ดงน้องออฟใช่ไหมครับ สัมภาษณ์พี่ดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ พี่แจนนะครับพี่แจนฝากบอกรักน้องออฟหน่อยครับสไตล์พี่แจนนะครับ
ออฟน่ารักมาก ขอให้เป็นที่รักของทุกคน
จุ๊บจุ๊บได้ไหม <laughs> จุ๊บจุ๊บด้วยนะครับ
ผมก็รักเกินนานครับ
นะ น้องอิดน้องอิดอยู่นู่นโอ้โห อยู่นี่เลย
ดงอิดเองพี่
ดงอิดเองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงเนี้ย อิดมีชื่อดงตรงนี้ด้วย
ตรงไหนครับ
ตรงที่พี่ยืนอยู่แถวๆเนี้ย
ตรงนี้เหรอครับไหนครับ
ใช่ครับเขาเรียกว่าดงชิกิครับ
ไหนครับ ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ
ดูจะแป๊กนะ
โอ้ สวัสดีครับพี่อ้อครับ
แน่แน่นอน
พี่อ้อครับไหนๆเขาก็มาร้องเพลงแล้วนะครับน้องอิดหล่อไหมครับพี่
หล่อมาก
เรียกได้ว่าถ้าเป็นสาวๆเนี่ยจีบเลยไหมครับพี่
โอ้ยจีบสิ
<laughs> วันนี้อยากจะบอกอะไรกับน้องอิดครับ
ก็ขอให้น้องเอ็ดมีผลงานดีๆออกมาตลอดเรื่อยไปค่ะแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ตลอดไป
โอ้โห ประทับใจนะครับสุดยอดมากนะฮะงั้นเนี่ยช่วงนี้เราขอส่งต่อให้น้องๆ3คนนะครับอยากบอกอะไรกับกลุ่มๆทุกคนที่รักเราขนาดนี้นะฮะบอกมาได้เลยจ้ะ
ครับผมก็ อยากให้วันวาเลนไทน์นี้นะครับก็เป็นวันที่ทุกคนรักกันนะครับก็ ยังไงก็ยืนยันว่าพวกเราทุกคนก็ จะรักทุกคนตลอดไปก็หวังว่าจะมาเจอกันอย่างนี้เรื่อยๆเรามาสนุกกันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เหมือนกันจ้า โอ้ยเย่ โอเคเยี่ยมมากครับสุดยอด
ครับ สำหรับก็ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็เป็นวันตรุษจีนด้วยก็ขอให้มีความสุขมากๆครับขอให้ รักกันอย่างนี้ไปนานๆครับแล้วก็มาสนุกกับพวกเราแบบนี้ หายเครียดครับขอให้วันนี้เนี่ย มีแต่สิ่งดีๆจากวันนี้ไปแล้วก็ตลอดปีนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ รักใคร รักใคร
เยี่ยมมาก เล่นเอง ชมเองแบบอาม่าเลย
นะครับเช่นกันนะครับผมวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะแล้วก็เป็นวันแห่งความรักด้วยนะครับก็อยากจะขอให้ทุกๆคนไม่ใช่แค่แฟนคลับของอินนะครับขอให้ทุกๆคนที่มาในที่นี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับที่สิ่งใดขอให้สมปรารถนาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็รวยๆนะ เขาเล่นกันมาหมดแล้วสักทีแล้วกัน รักใครครับ รักใครนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ